จะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเอ่ออากาศเรายังมีอากาศที่มันปลอดภัยให้ให้เราหายใจได้เนาะอย่างเช่นพวก พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าอะแต่เรามันก่อผลเสียให้เราใน
รับรู้ด้วยจมูก
ระยะยาวได้ ซึ่งจะว่าสิ่งเหล่านี้เราเราควรลงทุนกับสุขภาพของเรา
What are we waiting on? I keep your blood on my shelf, let it run. I worship the ground you're on.
ก็เป็นงานเปิดตัวของ Panasonic ziaino นะคะ ก็รู้สึกประทับใจในเทคโนโลยีเนาะที่เฮ้ยเรารู้สึกว่าดีใจที่มีเทคโนโลยีอย่างนี้เกิดขึ้นมาสามารถยับยั้งไวรัสและแบคทีเรียได้ แล้วก็ตาม surface รวมถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ด้วยจะก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะสร้างประโยชน์ได้อย่างเช่นเอ่อคนที่มีโรงพยาบาลสัตว์คลินิกส่วนตัวหรือโรงพยาบาลอย่างเงี้ยจะว่าก็เป็นอะไรที่เหมาะหรือแม้กระทั่งคนธรรมดาทั่วไปที่อยากเอ่อได้อากาศที่ปลอดภัยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรพวก surface ต่างๆที่ยับยั้งเชื้อโรคได้อะค่ะ
จริงๆพอเราใช้ไปแล้วความแตกต่างจากเครื่องฟอกอากาศธรรมดามันสัมผัสได้ด้วยตัวเองยังไงบ้าง
ค่ะคืออย่างแรกเลยที่เรารู้สึกได้ทันทีคือกลิ่นเนาะกลิ่นเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เพราะปกติเนี่ยที่เราใช้เครื่องทั่วๆไปเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างกลิ่นที่อยู่ในบรรยากาศ
อืม
แต่เครื่องนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดใครใช้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันแตกต่างทันทีที่เปิดเครื่องเพราะว่ากลิ่นเนี่ยเราจะได้รู้สึกถึงกลิ่นที่สะอาดออกมาทันทีแล้วก็โดยส่วนตัวจะเลี้ยงสัตว์เยอะอันเนี้ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าเอ้ยกลิ่นมันลดลงจริงๆค่ะ
อืมอืม อืม
ส่วนเอ่อเรื่องประสิทธิภาพการยับยั้งเชื้อโรคกับไวรัสเนี่ยจะก็เห็นทางด้านของ Panasonic ที่เขานำเสนอมาก็น่าน่าเป็นที่น่าเชื่อถือค่ะ
แสดงว่าก่อนที่ใช้เราก็มีความกังวลใจว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมันจะแตกต่างไปมากแค่ไหน
เพราะว่าตอนแรกฟังแล้วแบบจะทำได้เหรอนึกออกไหมในความรู้สึกแรกของเราคือมันจะเป็นไปได้ยังไงกำจัดกลิ่นอะแบบนึกออกไหมแล้ว
อ่าอ่า ปกติเห็นแต่เครื่องดูดอากาศออก
ใช่เพราะปกติเราก็เคยเห็นแบบเวลาเปิดแอร์เครื่องนี้บอกว่าสามารถกำจัดกลิ่นได้หรือเครื่องกรองอากาศต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนึกออกไหมมีแต่ส่วนใหญ่จะใช้กลบมากกว่า
เออเออ
ต้องหาพวกสเปรย์อะไรเงี้ยมากลบแต่ตัวเนี้ยเออเขาทำได้จริงๆอันเนี้ยคือคือเป็นสิ่งแรกที่แบบเพราะว่าเขาให้เราลองมาใช้ก่อนเจ๊ก็ลองเปิดลองใช้งานดูก็เฮ้ยมันมันจริงไอ้เรื่องกลิ่นเนี่ยเพราะเราพิสูจน์ได้ส่วนเรื่องเอ่อการยับยั้งไวรัสกับแบคทีเรียเนี่ยเราก็ดูตามผลงานที่เขานำเสนอมาอืม
อืมจริงๆคิดว่าเครื่องฟอกอากาศจำเป็นต่อคนไทยนะวันนี้แค่ไหน
จะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยเอ่ออากาศเรายังมีอากาศที่มันปลอดภัยให้ให้เราหายใจได้เนาะอย่างเช่นพวก พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าอะแต่เรามันก่อผลเสียให้เราใน
รับรู้ด้วยจมูก
ระยะยาวได้ซึ่งจะว่าสิ่งเหล่านี้เราเราควรลงทุนกับสุขภาพของเราอย่างเช่นช่วงช่วงแรกๆที่ พี เอ็ม เข้ามาเนี่ยเจ๊ก็คิดว่า เฮ้ยมันจะมันคงไม่เป็นไรหรอกเราแค่ปิดหน้าต่างปิดประตูแต่จริงๆของพวกเนี้ยพอเรามีเครื่องวัดเนาะที่ที่มันได้มาตรฐานจริงๆก็ลองมาลองวัดดูแล้วเฮ้ยมันมาถึงจริงๆด้วยอะจากอากาศที่เรารู้สึกว่าเราหายใจเต็มปอดเนี่ยแต่จริงๆมันคือมลภาวะเต็มเลยเนาะแล้วยิ่งพอพูดถึงเรื่องพวกเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียเป็นสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็นเช่นกันอย่างเงี้ยจะก็ว่าถ้าเกิดเขามีงานวิจัยที่รองรับหรืออะไรอย่างที่น่าเชื่อถือมันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเรามีโอกาสแล้วก็เป็นการป้องกันตัวเองจะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่เรื่องกลิ่นเนี่ยจะแบบเออชัวร์เลยเพราะว่าทึ่งทึ่งเพราะว่าลองใช้มาเองจริงนี่เขามีบูธทุเรียนให้ดมด้วยนี่
อืม ทึ่งทึ่ง อ๋อเหรอ
เออจะยังไม่ได้ลองคือตอนแรกยังไม่คิดว่าเขาจะสามารถกำจัดทุเรียนได้เดี๋ยวจะไปลองดมเหมือนกันเพราะของเราแค่กลิ่นน้องหมาอะไรเงี้ยเราก็ว้าวแล้วยิ่งถ้าทุเรียนนี่ก็คือสุดๆไปเลยอะ
เออ แสดงว่าก็มีคนไข้มาปรึกษาเรื่องแบบว่าสภาพที่ต้องมาซื้อเครื่องฟอกอากาศยังไงยังไงอย่างนี้เยอะมะ
ไม่มีไม่มีไม่มีส่วนใหญ่เขามาเรื่องปัญหาสุขภาพแต่อันเนี้ยก็คือถ้าเกิดมีเพื่อนๆของเจี๊ยบที่จะเปิดพวกคลินิกของสัตวแพทย์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครที่มีคลินิกส่วนตัวหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลเจ๊ว่าก็เป็นสิ่งที่แนะนำนะ
จริงๆมันก็ยกระดับไปนะถ้าใช้ในคลินิกได้เนี่ยบ้านก็คือปลอดภัยได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันวันหนึ่งเราไปพบเจอใครไม่รู้ว่าเอาอะไรกลับมาบ้างการที่เราสัมผัสลูกบิดสิ่งที่เราสัมผัสร่วมกันโซฟาหรือว่าโต๊ะต่างๆเนี่ยคนที่เรารักอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ควรจะป้องกันเขาซึ่งอันเนี้ยเออมันก็ทำให้เจี๊ยบอุ่นใจระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เพราะเราอะอะเราก็คงไม่กลัวตัวเองเท่าไหร่แต่เรากลัวว่าเราจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนข้างหลังเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเออพอมีเครื่องที่เวลาเรากลับบ้านมาเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยให้ให้คนที่บ้านเราปลอดภัยเนี่ยจะก็รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
แสดงว่าณวันนี้ถ้ามีงบประมาณนิดนึงก็ควรจะมีติดบ้านไปทุกคน
ใช่ถ้าถ้าเกิดเราสามารถนะใช่ก็ก็โอเคแต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เบื้องต้นเนาะไม่ว่าคุณจะทำความสะอาดตัวเองก่อนเข้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมีเนี่ยจะว่าก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แนะนำสำหรับองค์กรต่างๆนะคะเพราะว่ามันให้ประโยชน์ทั้งกับลูกค้าที่เข้ามารับบริการของเรารวมทั้งบุคลากรของเราให้เขาทำงานได้อย่างมั่นใจว่าเออเขามันสร้างมูดด้วยอะเมื่อกี้พี่ๆได้เข้าไปดมกันก็รู้สึกเลยเนาะว่าเฮ้ยกลิ่นมันแบบมันเป็นกลิ่นที่ดีอะมันไม่ใช่กลิ่นที่เราเข้าไปตามที่ต่างๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม มี
บางทีกลิ่นมันมันแบบมันสร้างมูดที่ไม่ดีได้แต่อันเนี้ยอย่างแรกเลยที่เราเห็นได้ก็คือกลิ่นรู้สึกได้เลยค่ะ
สเปรย์หรือกลิ่น อืมอ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากเพราะตอนนี้ก็มี พี เอ็ม แล้วก็โควิดกำลังจะกลับมาด้วยความที่เป็นหมอฝากเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะว่าให้รักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกค่ะว่าภายภาคหน้านอกจากโควิดแล้วมันจะมีโรคใหม่ๆมาอีกหรือเปล่าสิ่งหนึ่งที่ทำได้นะคะก็คือการดูแลรักษาตัวเองและคนที่เรารักนะคะเอ่อเริ่มได้จากตัวเราเองเลยค่ะก็คือสวมหน้ากากอนามัยนะคะถ้ามีโอกาสเวลาไปสถานที่ที่มีความเสี่ยงหรือว่ารักษาระยะห่างรวมทั้งล้างมือบ่อยๆอย่าเอามือมาสัมผัสหน้าสัมผัสปากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะว่าจะพูดคำนี้ทุกคนคงรู้ดีกันหมดแล้วค่ะว่าการดูแลตัวเองทำยังไงเพียงแต่ว่าขออย่าให้ประมาทเท่านั้นเองค่ะ
The colors that come.